งานวันนี้หน่อยค่ะประกัน
ก็เป็นงานประกันภัย Prudential นะครับก็เป็นประกันหนึ่งที่ไบร์ทคิดว่าจริงๆไบร์ทคิดว่าเรื่องประกันมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใกล้ตัวเราแล้วก็เป็นเรื่องที่เราหลายๆคนมักจะมองข้ามแล้วก็เสียดายกับมันอะไรเงี้ยเหมือนที่พี่กันได้พูดบนเวทีเลยว่ายกตัวอย่างเช่นรถยนต์อย่างเงี้ยมันเป็นรถมันเป็นสิ่งของด้วยซ้ำรถมันชนเราก็ไม่ได้เจ็บเรายังซื้อประกันให้มันเลย แล้วพอเราซื้อให้มันเราก็ไม่ได้อยากชนมันด้วยนะแต่พอเป็นสุขภาพเรากลับคิดว่าเฮ้ยปีที่แล้วฉันไม่ได้ป่วยนี่ฉันปีนี้ฉันไม่ซื้อละกันอะไรเงี้ยมันแบบ มันก็เลยค่อนข้างแบบ แอบแปลกๆนิดนึงอะไรนะทั้งที่เป็นสุขภาพเราเราควรจะรักษามันให้ดีที่สุดด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรถ้าล้มคือล้มบนฟูกอะถ้าเรามีประกันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพประกันชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับบางครอบครัวเสาหลักครอบครัวคนหนึ่งเสียชีวิตไปครอบครัวเจ๊งพังให้เป็นท่าก็มี แต่ถ้าหากเรามีแบบกองทุนสำรองสักอันหนึ่งที่เราจะได้รับเมื่อเขาเสียชีวิตไปมันก็จะทำพอให้แบบว่าครอบครัวแบบหล่อเลี้ยงได้อีกสักหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ก็คือ พอได้ร่วมงานกับ Prudential เนี่ยค่ะทำให้เรามีแบบว่าแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตที่มากขึ้น
จริงๆจริงๆเราก็เป็นคนคิดเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเรามีวางแผนเรื่องประกันอยู่แล้วแต่พอได้มางานได้มาเห็นบรรยากาศได้มารับรู้ข้อมูลอะไรมากขึ้นมันก็ ทำให้เราตระหนักมันมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
นี่ก็เรียกว่าเป็น the แบกของครอบครัว
ก็ได้เป็น the แบกหน้าใหม่เพิ่งมาแบกปีนี้เอง <laughs> เมื่อก่อนเป็น the เกาะมาก่อน
เมื่อกี้เล่าเรื่องที่ว่าทุกวันที่ทำงานหนักก็อยากกลับบ้าน
ใช่ อ๋อใช่ใช่ใช่ครับก็คุณแม่ชอบบอกให้ซื้อคอนโดในแบบอยู่ในกรุงเทพสิซื้อคอนโดอยู่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่เราก็ เรารู้สึกว่าเราติดบ้านเราโตมากับเราอยู่บ้านเป็นหลักมากๆเป็นคนติดบ้านตั้งแต่เด็กแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากกลับมาเจอแม่ทุกวันอะไรเงี้ยเจอคุณพ่อด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนแบบ กำลังใจอะไรเงี้ยบางทีอาจจะไม่ได้คุยกันเยอะเพราะเราก็เวลาน้อยแต่แค่เราตื่นเช้ามาเราเห็นแม่เราอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขมันทำให้เราเหมือนยังเป็นเด็กในสายตาเขาตลอดเวลาตอนเด็กๆเราก็แม่ตื่นมาเตรียมรองเท้าแต่งตัวทำอาหารให้กินก่อนไปโรงเรียนพอมาวันนี้ มันแบบผ่านมาเป็น10-20 ปีมันก็ยังเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนจากไปโรงเรียนไปทำงานแค่นั้นเองแม่ก็ยังเตรียมของเตรียมกระเป๋าเตรียมรองเท้าให้แล้วก็แบบอย่าลืมอะไรนะลูกแล้วก็ส่งไปเรารู้สึกว่า เรายังไม่พร้อมที่จะ ขาดสิ่งนี้ไปอะเรายังอยากมีสิ่งนี้ในทุกวันเรายอมแลกเรายอมเดินทางไกลเรายอมเผื่อเวลา1 ชั่วโมงเพื่อแลกกับสิ่งนี้ทุกๆวัน น่ารัก
อย่างไบร์ทเองก็ถือว่าแบบอายุก็ยังวัยรุ่นอยู่เลยเรามีความคิดอะไรตรงเนี้ยเริ่มได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เริ่มคิดตั้งแต่เมื่อไหร่หรอจริงๆจริงๆมันมีปมเล็กๆอยู่เพราะว่า ตอนเด็กๆอ่ะคือครอบครัวเราอยู่พร้อมหน้า3 คนก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ว่าปัญหาการเงินจะไม่เกิดคือปัญหาการเงินอยู่ในครอบครัวของไบร์ทมาตลอดตั้งแต่เด็กจนโตอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่รู้แหละอนาคตเราต้องหาเงินให้ได้เยอะๆอ่ะเราเชื่อว่าเมื่อ มันมีสิ่งที่เราขาดอ่ะสิ่งที่เราขาดวัยเด็กนั่นก็คือเรื่องทรัพย์สินเงินทองเมื่อเรามีสิ่งนี้ครอบครัวเราจะ happy มากๆเราคิดอย่างนั้นมาโดยตลอดมันก็เลยเป็น passion ให้เราว่าไม่รู้ว่าเราต้องทำให้ได้มากกว่าคนอื่น เราต้องเก่งมากกว่าคนอื่นมากๆเพื่อที่ครอบครัวเราจะสบายเพราะถ้าเราเก่งเท่าคนอื่นอ่ะมันก็คือ average แบบเฉลี่ยทั่วไปเราก็จะ ซึ่งเอเวอเรสประเทศเราก็ไม่ได้สบายอ่ะก็ถือว่าลำบากใช้ได้เพราะฉะนั้นเราต้องโดดเด่นขึ้นมามากๆเพื่อที่จะเป็นเสาหลักครอบครัวที่ดีให้ได้ครับ
อ่ะสำหรับเรื่องโครงการหรือว่าโปรเจกต์ใหม่นี้ที่อยากฝาก
โปรเจกต์นี้
ค่ะ ชีวิตมีกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบสุดท้าย
ชีวิตมีกันอ๋อ โอเคครับผมก็ขอฝากทุกคนไว้ด้วยครับชีวิตมีกันทุกวันดีกว่าก็คือแบบว่า อยากให้ทุกคนลองนึกถึงสิ่งรอบๆตัวเราความสุขเล็กๆรอบๆตัวเราที่เราอาจจะเผลอมองข้ามไปบางทีเราอาจจะคิดว่าเราแบกครอบครัวนี้อยู่คนเดียวแต่ความจริงลองดูดีๆมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ถึงไบร์ทจะทำงานอยู่คนเดียวในบ้านแต่ไบร์ทไม่ใช่คนเดียวที่แบกแน่นอนเพราะว่าถึงไบร์ทจะแบกครอบครัวนี้แต่คุณพ่อคุณแม่ก็แบกไบร์ทอีกทีอยู่เหมือนกันประมาณนี้ครับชีวิตมีกันทุกวันดีกว่าครับ
อ่ะล่าสุดเราก็ไปแบบหอยืนหนึ่งในมาเล
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าเล่าให้ฟังได้ไหมคะแบบ
ก็มันเป็นงานชื่องานว่า Astro Showcase มาเลเซีย 2023 ครับผมก็จะเป็นงานที่ อารมณ์คล้ายๆงานวันสนั่นจอเอางี้ดีกว่ามันคืองานวันสนั่นจอเลยแต่เป็นของมาเลเซียซึ่ง Astro เนี่ยก็ เปรียบเสมือนช่องวันอะไรเงี้ยเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่ค่อนข้างจะดังมากๆที่นั่นอะไรเงี้ยเป็นแบบคล้ายๆทีวีเคเบิลแต่ว่าที่นั่นคือทีวีเคเบิลเขาฮิตกว่ามากๆอะไรเงี้ยครับใช่
กระแสตอบรับจากแฟนๆของมาเลเซียเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะก็ใช้ได้เลยครับก็ไม่ได้คาดหวังมากแต่ก็รู้สึกว่าเกินคาดอะไรเงี้ยก็น่ารักน่ารักมากๆแฟนๆเขาก็น่ารักเขาก็ คล้ายๆคนไทยนะแปลว่าเป็นคนประเทศเพื่อนบ้านกันอะไรเงี้ยก็มีความแบบยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเป็นอย่างดีอะไรเงี้ย
แล้วอย่างก่อนจะไปอะไรเงี้ยก่อนเราจะไปเราต้องเตรียมตัวอะไรไปไหมหรือว่าก็เหมือน ไปประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาก
อุ้ยไม่เตรียมไม่ได้นะเพราะเรากังวลเหมือนกันนะ <laughs> เราก็กังวลคือเราก็ต้องเตรียมเยอะประมาณนึงอันดับแรกเลยคือเราไปถามคำแรกเลยว่าเขาเอาเราไปทำอะไร <laughs> ตอนแรกงงมากทำไมต้องเราเอาเราไปทำอะไรพอเรารู้ว่าอ๋อเขาคือ Astro เนี่ยซื้อลิขสิทธิ์ใต้ล่าไปซื้อลิขสิทธิ์ละครช่องวันไปซึ่งเราเป็นคนเล่นก็คือใต้ล่าแล้วก็ดวงใจจอมกระบี่ที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้ด้วยซื้อไปสองเรื่องอะไรเงี้ยเราก็เลยเป็นเสมือนตัวแทนที่ไปออกงานไปเป็นตัวแทนของโปรเจกต์พวกนั้นเหล่านี้นั่นอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าเฮ้เขาบอกต้องมีโชว์หนึ่งโชว์แล้วเอาละ ยังไงดีวะเราก็ร้องเพลงร้องเพลงเหรอคิดอะไรไม่ออกก็ร้องเพลงไว้ก่อนอะไรเงี้ยร้องเพลงอะไรดีล่ะก็คิดว่าคิดอะไรไม่ออกก็เลยร้องเพลงใต้ล่าซะเลยเขาน่าจะเคยฟังว่าเขาดูละครเราอะไรเงี้ย ก็ส่งละครแล้วก็ตื่นเต้นต้องซ้อมร้องอยู่พักหนึ่งเลยเพราะว่าเราไม่เคยร้องเลยเพลงใต้ล่าเพราะน้องบูมสหรัฐเขาร้องไว้ดีมาก <laughs> เราก็ไม่กล้าไปร้องตามเขาอะไรเงี้ยแต่เราก็ฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อให้โชว์มันออกมาดีมากๆเลย
ก็ผ่านไปด้วยดี
ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับใช่
ก็เจอกับแฟนอินเตอร์แล้วเป็นไงบ้างก็
ก็รู้สึก fulfill เหมือนกันนะก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็ยังมีแฟนอินเตอร์ที่เขาสนใจเราอยู่นะไม่ใช่มีแค่แต่ในไทยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ทำให้เรามี
ได้ที่เขาแบบ
passion อะไรบางอย่างเหมือนกันทำให้เรามีเป้าหมายที่มันไกลขึ้นและชัดขึ้นอะไรเงี้ยว่าเฮ้ย เราจะคิดแค่ในไทยไม่ได้แล้วนะมันแบบมันไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะมันเป็นไปได้นะที่เราจะแบบ spread แบบกระจายออกไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยครับ
แล้วเห็นมีไปออกรายการของไทย
ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นรายการรูปแบบไฟโสดของเวียดนามอะไรเงี้ยไปออกมาเดี๋ยว EP ที่2กำลังจะออกเร็วๆนี้แล้วครับก็ดีนะจริงๆท้าทายมากแบบมากมากมากสุดในชีวิตแล้วกับการถ่ายรายการรูปแบบไฟโสดที่เวียดนามเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องเลยสักคำ แต่เห็นหน้ามันหลังเหมือนเข้าใจทุกอย่างเลย จริงๆมีคนแปลอยู่ในหูครับแปลไทยแต่ว่าเขาพูดกันเร็วมาก4-5 คนแล้วเขาก็แปลอาจจะ ไม่ครบถ้วนเท่าไหร่เพราะว่ามันเร็วมากจริงๆอะไรเงี้ยคนแปลก็ถือว่าเก่งมากแล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็ ท้าทายเรามากๆแล้วยิ่งไปมาเลมาอีกเนี้ยเรารู้สึกได้เลยว่าโอ้เราไม่ได้แล้วว่าไอ้ communication skill เราต้องอัปเดตแล้วเราต้องอัปเกรดมากกว่านี้แล้วคือจะแค่ภาษาไทยภาษาอังกฤษมันไม่พอแล้วผมว่าผมไปกลับมาจากมาเลเนี่ยผมนอยมากเพราะผมคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยพอดีว่าในห้องพักศิลปินน่ะมีศิลปินจาก TVB ฮ่องกงมาด้วย แล้วเขาก็พูดจีนกันสนุกเลยแบบ คนฮ่องกงก็พูดภาษาจีนกันพูดกับแฟนๆด้วยแบบเวลาไปออฟฟิศไปเยี่ยมเขาก็พูดจีนกันหมดแล้วเรารู้สึกว่าเรา awkward อยู่คนเดียวแบบ เขาคุยอะไรกันวะแบบไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าครั้งหน้าถ้าเราไปเราพูดจีนได้ละ ใช่
ก็คือเอาจริงเอาจังในการ
ก็คือเอาจริงเอาจังแล้วก็คือมีภารกิจใหม่ขึ้นมาแทรกปึ้งภาษาจีน โดยด่วนโดยด่วนเด้งอยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เอาไว้ต่อยอดในอนาคตสำหรับละครเราด้วยหรือเปล่า
ละครช่องวันนะครับ <laughs> ภาษาจีนด้วย
เออก็คุณเป็น
เกินไป
จอมยุทธแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ยจบแล้วภาคสองไว้ว่ากัน
เออ
ก็แสดงว่าจะมีงานที่เราจะต้องไปต่างประเทศอีกแน่ๆ
คิดว่าน่าจะมีอีกครับใช่
ถามถึงละครหน่อยดีกว่า
ครับ
ออนไปแล้ว สาม
สี่จ้ะ
สี่ตอนเออ เป็นยังไงบ้างคะกระแสแฟน
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ EP 1 2 3 4ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆดูจากคนจำนวนคนดูอะไรเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณมากเราชอบอ่านคอมเมนต์แบบ คอมเมนต์ real time ตามพวก YouTube หรือว่า Facebook อะไรเงี้ยที่มันเป็นอยู่ในไลฟ์อะไรเงี้ยก็ตลกดีเราเป็น feedback ที่แปลกมากเพราะว่าปกตินะเราเล่นละครก็แบบว่าเฮ้ยเกลียดไอ้นั่นอยากฆ่าไอ้นี่ไม่ชอบไอ้นี่เลยทำไมทำอย่างนี้แต่เรื่องนี้มันกลายเป็นว่าคนเขาแบบ enjoy เขาตลกกันเขาแบบหัวเราะไปกับมันอะไรเงี้ยกับการกระทำต่างๆของเราในเรื่องอะไรเงี้ยเราก็เออมันแปลกดีวะเราควรภูมิใจหรือควรอายหรือควรอะไรนะแบบเป็นความรู้สึกที่ใหม่แต่เราก็รู้สึก enjoy มากๆที่เขา enjoy กัน
เห็นว่า EP แรกได้รับชมร่วมกับแฟนๆด้วยเป็นยังไงบรรยากาศวันนั้น
ใช่ <laughs> บรรยากาศโอเคน่ารักมากเป็นครั้งแรกของผมเลยที่แบบว่ามีโอกาสได้ดูละครร่วมกับแฟนๆก็อบอุ่นดีมันเหมือนเราเข้าใจคนที่เล่นละครเวทีเลยอะ เหมือนกับพอเล่นไปแล้วก็จะแบบคนดูก็จะคอย react อะไรบางอย่างโห่บ้างตบมือบ้างกรี๊ดบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอเรามาดูพร้อมกับแฟนๆแล้วก็ได้รับ react แบบนั้นซึ่งมันสนุกกว่าดูคนเดียวเยอะมากๆเพราะเราได้รู้บางฉากเราคิดว่ามันไม่มีอะไรแต่แฟนๆเขาก็แบบเฮ้ยกันอะไรเงี้ยมันก็ตลกดีเราอยากมีอีกนะอยากให้มันมีอย่างนั้นอีก ใช่
ให้กันแล้วสุดท้ายแล้วให้ไบร์ทฝากผลงานแล้วก็ฝากผลงานด้วยค่ะ
โอเคครับผมอันดับแรกขอฝากประกัน Prudential ไว้ด้วยนะครับ ชีวิตมีกันทุกวันดีกว่าครับผมอยากให้ทุกคนลองใส่ใจสิ่งรอบตัวในสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันสำคัญที่สุดครับผมแล้วก็ขอฝากละครของไบร์ทด้วยนะครับดวงใจจอมกระบี่ครับผมทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นทางช่องวัน31ครับ